สวัสดีค่ะ ตอนนี้สามทุ่มสี่สิบสามนาทีค่ะ ของวันปีใหม่นะคะ เปิดกุ้งค่ะ ต่อเลยค่ะคุณหัด
เปิด สามบล็อกสอง เปิดสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง
ก็คือหนึ่งชั่วโมงนะคะ
อ่า
กี่แผ่นคะ
สามแผ่น
อืม กุ้งก็ออกมาดีมากเลยค่ะตัวใสสะอาด
กุ้งสะอาด อยู่ไหนดีดจับใส่ตะกร้าโยน
ขึ้นมาอีกสองโลนะครับ ฝั่งตะวันตก
แล้วเมื่อกี้ช่างเปิดกุ้งได้กี่โลคะ
ปลดกุ้งได้ประมาณหกโล
อืม
หก
กุ้งเช้านี้ค่ะ ที่ดักมาแล้วมีปัญหา
ครับเช้าวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เมื่อคืนเราเปิดกุ้งประมาณสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งนะครับล็อตแรกได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ และเช้านี้กู้ไอโง่มานะครับ ฝั่งตะวันตกอีก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม รวมเป็น เก้า กิโลกรัมนะครับ ระดับน้ำอยู่ที่ สามจุดสอง บล็อก ตอนนี้ระดับน้ำลดอยู่ที่ สามจุดห้า บล็อกนะครับ สวัสดีครับ